ขอบคุณออเดอร์จากคุณแม่ดวงค่ะ
คุณค่ะ
นะคะ สวัสดีนะคะวันนี้เรามาจัดผลไม้ออเดอร์แม่ดวงค่ะ
12นะคะ 2ค่ะ กล้วยช็อกโกแลตค่ะ
ก
4 ค่ะ
ล้วยสลัดค่ะคุณแม่สี
6
ขอขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ดวงนะคะ
8
ที่เมตตานะคะ ครอบครัวสองสาวคำแพงกับละอองดาวนะคะ
10ค่ะ 12ค่ะ
ขอให้คุณแม
ขอ่ขอบคุณค่ะ
นะคะ
คุณแม่จ๋า
และครอบครัวมีแต่ความสุขนะคะ คุณแม่คะสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยนะคะ เงินทองร่ำรวยโชคลาภนะคะ กิจการการงานนะคะ ของคุณแม่นะคะ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ปังๆนะคะ นี่เอาไปให้คำแพง ต้องให้คนสวยก่อนได้แม่ <laughs> ต้องให้คนสวยคำแพงก่อนนะคะ เดี๋ยวของละอองดาวตามมานะคะ ขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ ขอบคุณช่อง พังพันนารายด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ค่ะ นะคะ อร่อยไหมคะ
น้องหน้าสวัสดีเฉยๆดาวเฉย
ฝั่งนี้ละอองดาว
ดาวเฉยๆค่ะดาวเฉยๆ เอาเงินกันเอาอีหลีก็ได้ตัวนี่เอาสวัสดีเฉยๆค่ะ เอาไปขึ้นแล้วเด้อ
หัน
แม่ไม่สนใจเนาะ
สวัสดีช่วยๆค่ะ
เอาสวัสดีเฉยๆก่อน
ชามจัง
เฉยๆ
ชามชาด้วยชามชาชึ่งจึงจึง ขอบคุณนะคะ คุณแม่คะ
ขอบคุณ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ดวงอีกครั้งนะคะ
แม่ดวงค่ะ
พรใดประเสริฐเนาะค่ะ คุณแม่คะพรใดดีก็ขอให้ ไปหาคุณแม่ นะคะเฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋า นี่ ละอองดาวกินหญ้าแล้วก็จะมากินกล้วย แล้วก็จะไปกินหญ้านะคะ นี่ โอ้โห อร่อย อร่อยเลยค่ะ คุณแม่คะต้องกินของหวานแล้วก็
เอาป้อนนะ
กินหญ้าเสร็จแล้วก็มากินหวานแก้มป้อนคนสวยด้วยค่ะ
โอ้ยบ้องบ้อง
เอ้ยญาติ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 อ้าม <laughs> คนสวยขอบคุณคุณแม่หน่อย
คุณข้าวหน่อย
นะคะคลิปอ๋อ
เอา
<laughs> คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ดวงนะคะ
โอเค
ที่เมตตาครอบครัวคำแพงละอองดาวค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณช่องพังพันนารายนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไลน์นี้ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ ให้สองสาว enjoy กับผลไม้นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ
ช่องพังคำแพงด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าพังคำแพงชาแนลค่ะ
<laughs> ฝากสองสาวนะคะคำแพงละอองดาว ช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ